สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ ก็เจอกันในคาบของวิชาสุขศึกษา นะครับคาบที่แล้วนะนักเรียนจำได้ไหมว่านักเรียนได้เรียนเรื่องอะไรไป นะก็เรื่องอวัยวะภายนอก นะครับทบทวนให้นิดหนึ่งนะฮะอวัยวะภายนอกนะครับ เป็นอวัยวะที่เราเนี่ย สามารถมองเห็นได้ นะฮะเช่น ตาหูจมูก นะครับส่วนอวัยวะภายในเนี่ยนะครับเราไม่สามารถมองเห็นได้ นะเช่นปอด ตับไตไส้พุง นะครับทีนี้ในคาบนี้เนี่ยนะครับเราจะเรียนต่อ เนื่องจากคาบก่อนนะครับก็คือเรื่องอวัยวะภายนอกเหมือนกันแต่ว่าจะมาเรียนรู้เนี่ยนะครับเกี่ยวกับ หน้าที่ของอวัยวะภายนอกว่าอวัยวะภายนอกเนี่ยนะครับ มันมีหน้าที่ อะไรบ้าง นะครับแต่ นะครับก่อนที่จะ ไปเรียนนะครับเรื่องหน้าที่ของอวัยวะภายนอกเนี่ยนะครับเดี๋ยวครูไทยเนี่ยเปิดเพลงนะครับ ตัวเรานะให้นักเรียนได้ฟังก่อนนะครับนักเรียนร้องตามได้ก็ร้องตามนะครับนักเรียนฟังแล้วก็ คิดไปด้วยจำไปด้วยนะฮะว่ามัน ว่าอวัยวะภายนอกเนี่ยมันมีหน้าที่อะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับ
ฉันมีตาฉันจึงมองเห็น และมีคิ้วอยู่เหนือตา ฉันมีหูฉันจึงได้ยิน และมีจมูกเอาไว้ดม ฉันมีปากเอาไว้พูดคุย และมีแขนเรามากอดกัน ฉันมีขาไปเดินเล่นกัน นี่ลำตัวกับหัวเรา ฉัน มีตาฉันจึงมองเห็น และมีคิ้วอยู่เหนือตา ฉันมีหูฉันจึงได้ยิน และมีจมูกเอาไว้ดม ฉันมีปากเอาไว้พูดคุย และมีแขนเรามากอดกัน ฉันมีขาไปเดินเล่นกัน นี่ลำตัวกับหัวเรา
เป็นไงครับนักเรียน นะฮะนักเรียนก็ได้ฟังเพลงเกี่ยวกับตัวเราไปแล้วนะครับ เนื้อเพลงเนี่ยมันจะเกี่ยวกับอวัยวะภายนอกนะฮะแล้วก็หน้าที่นะของอวัยวะภายนอกนะครับ นักเรียนก็ได้ฟังเพลงไปแล้วนะฮะเดี๋ยวครูไทยก็จะเข้าสู่เนื้อหาเรื่องหน้าที่ของอวัยวะ ภายนอกกันนะฮะเดี๋ยวมาดูว่าหน้าที่ของอวัยวะภายนอกเนี่ยนะครับ มันมีหน้าที่อะไรกันบ้าง มาดูเลยครับ นะครับ บางอวัยวะเนี่ยนะครับมันจะไม่มีในภาพนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ครูจะให้นักเรียนเนี่ยนะบอก ครูจะให้นักเรียนเนี่ยจับที่อวัยวะที่ครูบอกนะครับ เริ่มจากอวัยวะแรกเลยนะครับให้นักเรียนจับไปที่ผมนะครับ ในนี้ไม่มีนะครับนักเรียนจับไปที่ผมเลยนะฮะ ครับผมมันจะทำหน้าที่ปกคลุมศีรษะนะครับปกคลุมเพื่อไม่ให้ได้รับการกระทบกระเทือนที่ศีรษะ นะ ต่อไป อวัยวะต่อไปเลยครับ ก็คือหูนักเรียนเอามือไปจับหูตัวเองแล้วก็ดูภาพด้วยครับ นะครับหน้าที่ของหู นะครับ คือฟังเสียงต่างๆนะฮะ วิธีการดูแลรักษา นะครับก็คือ ไม่แคะหูแรงๆนะครับ พยายามอย่าให้น้ำเนี่ยเข้าหู นะฮะแล้วก็ใช้คัตเติ้ลบัดหรือว่าสำลีในการทำความสะอาดหู นะครับอันนี้คือ หูนะฮะแล้วก็หน้าที่ นะครับต่อไปนักเรียน ชี้ไปที่ตานะฮะแต่ที่ตาเบาๆนะครับแต่ที่ตาเบาๆ นะฮะ ตานะครับ มีหน้าที่ไว้ดูนะฮะดูสิ่งต่างๆนะรอบตัวเรานะครับ นะหน้าที่นั่นคือหน้าที่ของตาทีนี้วิธีดูแลรักษาตานะครับ ไม่ใช้มือขยี้ตาเมื่อเรารู้สึกเคืองตาหรือว่ามีฝุ่นเข้าตา นะ เวลาอ่านหนังสือเนี่ยนะครับ ให้อ่านหนังสือในที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอ นะ ควรวางหนังสือให้ห่างจากระดับสายตาเนี่ย1 ฟุต นะฮะแล้วก็ไม่ควรจ้องมองสิ่งใดสิ่งหนึ่งนานๆนะฮะ แล้วก็พยายามทานอาหารที่มีวิตามิน A สูงนะครับเพราะมันจะช่วยบำรุง สายตาของเราได้ นะ ต่อไปมาดูอวัยวะต่อไปเลยครับ ก็คือ จมูกนะฮะ จมูกมีหน้าที่ไว้ ดมกลิ่นนะฮะแล้วก็หายใจ นะครับ วิธีการดูแลนะฮะวิธีการดูแลจมูกนะครับ ควรหมั่นทำความสะอาดจมูกนะครับก็ใช้คัตเติ้ลบัดเขี่ยเบาๆนะฮะ ไม่แคะนะครับของแข็งนะครับในรูจมูกนะฮะหรือว่าไม่นำสิ่งแปลกปลอมเนี่ยนะครับ เข้าไป ในจมูกนะครับไม่สั่งน้ำมูกแรงๆนะครับ อันนี้คือวิธีการดูแลรักษาจมูกนะฮะ ต่อไปมาดูปากครับในปากเนี่ยมันจะประกอบด้วยฟันและลิ้น นะฮะมันจะประกอบด้วยฟันและลิ้น นะครับ ทีนี้ ปากเนี่ยมีหน้าที่ นะครับพูดสื่อสารนะฮะแล้วก็บดเคี้ยวอาหารให้ละเอียด นะทีนี้วิธีการดูแล ปากเนี่ยนะครับหนึ่งเลย เราต้องแปรงฟันแล้วก็ลิ้นอย่างถูกวิธีนะฮะ ต่อไป เราควรแปรงฟันอย่างน้อยนะครับวันละ2 ครั้ง นะฮะวันละ2 ครั้ง นะครับ แล้วก็ ควรที่จะไปพบทันตแพทย์ นะฮะทุกๆ6 เดือนนะครับทุกๆ6 เดือนเพื่อที่จะตรวจว่าฟันของเราเนี่ยนะครับมีปัญหาหรือไม่ นะฮะจะได้ทำการรักษาได้ทันนะฮะ ต่อไปมาดูอวัยวะต่อไปเลยครับก็คือมือนะฮะมือมีหน้าที่เนี่ยทำให้เราเนี่ยไปหยิบจับสิ่งของต่างๆได้ นะฮะ วิธีการดูแลรักษามือคือ ล้างมือบ่อยๆนะฮะ พยายามตัดเล็บให้สั้นอยู่เสมอ นะฮะ ไม่ ดูดนิ้วหรือว่า ไปกัดเล็บนะฮะเพราะว่าเชื้อโรคเนี่ยอาจจะเข้าสู่ร่างกายได้ นะฮะ ต่อไปมาดูกันต่อไปเลยครับ นะต่อไปก็คือเท้านะครับ วิธีการดูเท้าเนี่ยนะครับมันมีหน้าที่พาเราเคลื่อนไหวนะครับไปยังที่ต่างๆนะฮะ วิธีดูแลรักษาเท้าเหมือนกันเลยนะฮะมันล้างเท้านะฮะให้สะอาดตัดเล็บเท้าให้สั้น นะครับ แล้วก็เวลาออกนอกบ้านเนี่ยจะต้องสวมรองเท้า นะฮะอันนี้คือวิธีดูแลรักษาเท้าต่อไป แขน และขา นะครับ เราจะต้องหมั่นดูแลทำความสะอาดแขนขาและข้อศอกข้อเท้านะฮะให้สะอาดอยู่ เสมอ นะครับและนี่คือ หน้าที่ของอวัยวะ ภายนอกนะครับ นักเรียนนะครับก็ได้เรียนรู้นะครับเรื่องอวัยวะภายนอกนะว่ามันมีอะไรบ้างแล้วก็ มันมีหน้าที่อะไรแล้วก็มันมีวิธีการดูแลรักษาอวัยวะของเราอย่างไรนะครับก็ขอให้นักเรียน ปฏิบัตินะครับวิธีการดูแลรักษา อวัยวะ ภายนอกของตัวเองด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครูไทยก็ขอจบการสอนเพียงแค่นี้นะเจอกันในคาบหน้านะในเนื้อหาเรื่อง ฟันของเรา นะครับส่วนคาบนี้ครูไทยขอจบการสอนเพียงแค่นี้ ขอบคุณครับ